มองไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วนะคะว่าตรงไหนเป็นถนนเพราะว่าน้ำก็ได้เอ่อขึ้นมาท่วมเรียบร้อยแล้วนะคะส่วนที่เห็นอยู่ด้านข้างทั้งสองข้างค่ะไม่ใช่บึงไม่ใช่หนองนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วจะต้องเป็นที่นาตอนนี้ก็ท่วมหมดแล้วเช่นเดียวกันที่นี่คือตำบลบ้านชีอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีนะคะ น้ำตอนนี้เนี่ยจ่อจะเข้ากรุงเทพแต่ว่าทำไมของลพบุรีเนี่ยยังไม่ลดเลยล่ะคะ
ก็เนื่องจากว่าน้ำที่มาจากทางเหนือเนี่ยก็เติมเข้ามาเรื่อยๆนะครับ แล้วส่วนการระบายเนี่ยก็คูคลองเราก็น้อยงั้นก็ลงไปได้น้อยงั้นปริมาณที่น้ำมากับน้ำลงไปก็ไม่สัมพันธ์กัน
เวลาเอาของมาแจกแบบนี้ใช้เวลานานไหมคะ
จริงๆแล้วเนี่ยใช้เวลานานมากครับ เพราะว่าในการที่แจกของไม่ใช่ว่าโยนของไปหรือส่งของแล้วจบ เราต้องถามชาวบ้านด้วยว่าเดือดร้อนอะไร บางคนมีคนที่เจ็บป่วย มีคนจะต้องไปโรงพยาบาลหมอนัดอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็มีอะไรไหมต้องการยาบางประเภทอะไรพวกนี้ไหมเราก็ต้องจดจดจดมาแล้ววันหลังเราก็เอามาให้เขาครับ
ทางกองทัพก็รู้สึกช่วยเหลือดีมากเลยครับทางในนู้นก็บริการประชาชนจะไป ตลาดท่าโขงตลาดบ้านหมี่ก็มีของกองทัพบกนะครับ
สสเคยมาดูบ้างไหมคะ
อืมจะพูดยังไงดี <chuckles> ก็รู้สึกว่าจะมีมาครั้งเดียว
เห็นตรงนี้เรียกว่าแอร์โบ๊ทใช่ไหมคะ
ครับถูกต้องครับ
คืออะไรคะ
ก็คือเรือที่เราจะไม่ใช้เราจะใช้พลังลม เราจะไม่ใช้เหมือนเรือหางยาวที่ใบพัดลงไปในน้ำ แอร์โบ๊ทนั่นนะเป็นเรือที่เหมาะสมในการที่ว่าในการเคลื่อนที่ที่ว่าผ่านสิ่งกีดขวาง ไม่ว่าเป็นผักตบชวา ไม่ว่าเป็นถนนนะเพราะพวกนี้มันวิ่งขึ้นบนบกหรือในน้ำตื้นได้เลยนั้นในการขนคนขนประชาชนหรือเข้าไปช่วยเหลือจะไปได้เร็วมาก แล้วก็ผ่านสิ่งกีดขวางต่างๆได้
อันนี้เราสร้างเองเลยหรือว่าซื้อมาจากที่ไหนคะ
ครับสร้างเองครับทางกองพันสร้างขึ้นมาทั้งหมดเองเลยครับ
อีกอย่างหนึ่งที่เห็นนะคะผู้พันคือมีการเย็บเสื้อชูชีพ ที่กองพันเลยอันนี้คือยังไงคะ
ปัจจุบันเสื้อชูชีพเนี่ยหายากนะครับแล้วก็ราคาแพง ก็ทำให้กองพันรู้สึกว่า มันต้องหาทางช่วยเหลือประชาชนวิธีหนึ่งที่ก็คือว่า ในเมื่อซื้อไม่ได้เราก็ทำทำขึ้นมาแล้วก็เอาไปแจกประชาชนในพื้นที่เลย
ราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะ
อ่า หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ
เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูนะคะวิธีการหย่อนของค่ะซึ่งจะเอาไปให้ชุมชนที่อยู่ที่เขาสมอคอนอำเภอท่าวุ้งนะคะ เมื่อสักครู่เห็นจะต้อง ใช้เชือกที่จะค่อยๆหย่อนของลงไปทำไมไม่ใช้วิธีโยนทิ้งลงไปเลยเพราะว่าจริงๆก็ดูไม่ได้ไกลมาก
ครับคือปกติแล้วเนี่ยการโยนลงไปเนี่ยจะทำให้ของเสียหายแล้วของที่มีน้ำหนักเนี่ยลงไปถ้าไปโดนคนเลยเนี่ยจะบาดเจ็บการที่หย่อนเชือกลงไปก่อนเนี่ยก็จะเหมือนกับว่าลดระยะทางที่จะทิ้งลงไปก็ทำให้ อัตราการตกมันเหลือนิดเดียว
รู้สึกยังไงบ้างคะว่าปกติแล้วเนี่ยเวลาพูดถึงทหารก็อาจจะนึกถึงการ ต่อสู้กับข้าศึกศัตรูที่มารุกรานเราแต่ว่าวันนี้เนี่ยภารกิจกลายเป็นการช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม
เอ่อมันก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่ทหารจริงๆแล้วก็ต้องทำได้ทุก ทุกๆสภาพภาวะการนะครับ ตอนนี้มันเป็นในเรื่องของความเดือดร้อน แล้วก็ ทุกๆพื้นที่เลย เทียบกับภาวะสงครามมันอันนั้นคือบทบาทของทหารโดยตรง แต่นี้บทบาทนอกเหนือจากความเป็นทหารและบทบาทของความเป็นมนุษย์ด้วยกันมากกว่า
จังหวัดลพบุรีน้ำท่วมมาแล้วกว่าเดือนนะคะ แล้วคงต้องใช้เวลาอีกอาจจะนับเดือนทีเดียวกว่าน้ำนั้นจะลดลงได้ หลังจากนั้นก็คงจะเป็นเรื่องของการฟื้นฟูละค่ะ ทั้งเรื่องของทรัพย์สินที่นาบ้าน แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือจิตใจแล้วก็กำลังใจที่จะให้ชาวบ้านนั้นมีชีวิตแล้วก็สู้ต่อไปนะคะ เพราะว่านี่คือภัยพิบัติธรรมชาติครั้งที่ร้ายแรงที่สุดครั้งหนึ่งของประเทศไทยก็ว่าได้ค่ะ ภัยรัตน์วรคุณสันติถ่ายภาพ วีณารัตน์ เลาหภคกุล รายงานจากจังหวัดลพบุรี